อยากรู้ว่าคลิปต่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปต่อไปลงนะครับผม แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย
ทีนี้ก็เหลือแต่ บราซิลละ บราซิลว่าไงอ่ะ โดนเขาลากเข้ามาในสงครามเป็นไง แล้วเขาเอาตัวรอดปิดสงครามหนีไปแล้ว โธ่ เฮ้ย กูจะตายวะเฮ้ย เดี๋ยวหนีก่อน <laughs> ไหวปะเนี่ย อืม ธนูของเขานี่ ไม่เข็ดใช่ป่ะ อะไรเนี่ย มีข้อเสนอใหม่จากอังกฤษนะครับ เขาบอกว่า เขาจะจ่ายให้เราเนี่ย สี่ สี่โกเป็นเวลา สามสิบ turn แล้วก็จ่ายให้เราเงินสดอ่ะ สองโก จากเดิมที่จะจ่ายให้ห้าโก อันนี้ดีไหมวะ สี่ สามสิบ turn มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ สามสิบสอง ร้อยยี่สิบเหรอ จะได้ ร้อยยี่สิบ อ๋อ ก็ดีนะ ก็โอเคอ่ะ โอเคครับ ได้ ร้อยยี่สิบ โก บวกอีกสอง เป็น ร้อยยี่สิบสอง โก นะครับ แลกกับ เอ่อ สันติภาพ ได้ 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 ถ้าเลือกแบบนี้ตั้งแต่แรกก็หมดเรื่องนะครับ
Okay.
<laughs> ดูหน้าดูตา <laughs> มันเขาช่างหน้าเหมือนไส้เหลือเกินนะครับ ดีไซน์ตัวละครตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ บราซิลละ บราซิลว่าไงอ่ะ โดนเขาลากเข้ามาในสงครามเป็นไง แล้วเขาเอาตัวรอดปิดสงครามหนีไปแล้ว โธ่ เฮ้ย กูจะตายวะเฮ้ย เดี๋ยวหนีก่อน <laughs> ไหวปะเนี่ย เอางี้ เอางี้ บราซิล เอางี้นะ ผมฆ่าสเกลคุณนะ แล้วผมขอปิด ผมขอปิดได้ คุณก็โดดเดี่ยวแล้วคุณจะมาหนึ่งหนึ่งกับผมเหรอ ไม่ดีมั้ง อ่า เขาก็บอกเขา happy นะครับ ที่จะตกลงกับข้อเสนอนี้ แต่ว่าผมขอเงิน เหรอ ไม่เหรอ แล้วเอาแบบอังกฤษไหมล่ะ อังกฤษอ่ะ เขาบอกว่าเขาผ่อนได้นะฮะ ครั้งละเก้าเหรียญนะครับ เอ้ย สี่เหรียญ สี่ไม่เอา เอาสาม ผมให้สามเลยอ่ะ ผม ผมใจดีให้สาม สาม cannot accept ก็ ก็ได้ ก็ได้ ก็ ก็สงครามกันต่อไป ไม่ว่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ผมจัดการตรงนั้น เดี๋ยวผมจะส่งไอ้พวกนี้มาตรงนี้นะฮะ อ่ะ ฟื้นฟู ฟื้นฟูทุกคน ทุกคนฟื้นฟูให้หมดนะครับ ฮิวไป ฮิวตัวเองไป ฟื้นฟู ฟื้นฟู เอ้ย มีรังบาบาเลียนใหม่มาอีกแล้วฮะ ไม่เป็นไร เออ งั้นเอาไอ้นี่ไปช่วยอีกอันหนึ่ง เผื่อสู้ไม่ได้ ฆ่าแม่งเลย เฮ้ย ลืมไปว่าเราดีกับอังกฤษแล้ว <laughs> จะฆ่าจะแกงกันอยู่ได้ อ่ะ ฟื้นฟูก่อน หลบมาทางนี้ สเกลอ่ะ สเกลบาบาเลียน
เอ้ยเมื่อยจังเลย ตายไหมเนี่ย
เรียบร้อย เออ อ้าว บราซิลขอสงบศึก ขอจ่ายงวดแรกสาม อ้าว สามห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบ กับสามร้อยห้าสิบสาม เอา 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 ได้ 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 โอเค wonderful แต่ว่ามึงต้องฆ่าทหารกูก่อนด้วยใช่ไหมไอสัตว์ <laughs> เมืองหลวงยังไม่ต้องมี encampment ก็ได้ หรือจะมี มีก็ให้อยู่ตรงเนี้ย แต่ตอนนี้ยังนะครับ เอาเป็น library ก่อนนะครับ ผมคลั่งวิทยาศาสตร์ สายวิทย์นะ สายวิทย์ library เฮ้ย เดี๋ยว เอาแล้ว มึงต้องเอาไอ้นี่กูแน่เลย เอามานี่มา โอเค มึงต้องเอา ต้องมาถล่ม builder กูแน่นอนนะฮะ ผมลืมดูนะ เดินมาไม่ได้ดูเลย
Is the art of the possible.
โอเค ทีนี้เราจะเอา เราได้ government แบบใหม่นะครับ ทีนี้เราจะเอาเป็นยังไงดี Classical Republic เหรอ เอานี้ด้วยกันนะครับ สมดุลนะครับ จะมีการ์ดด้านสงคราม แล้วก็การ์ดด้าน economic ด้านด้านการเงิน ด้านเศรษฐกิจอีกหนึ่งนะครับ อันนี้เศรษฐกิจสอง อันนี้สงครามสองเลย เอาตรงกลางแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ใส่การ์ดพิเศษด้าน เอ่อ การทูตได้นะฮะ เอาเป็นวันนี้แล้วกันครับ Envoy แล้วก็ trade route ของเราเนี่ย trade route ของเราจะได้ไอ้นี่มากขึ้น ได้ได้เงินมากขึ้นนะครับ โอเค อย่างนี้ดีกว่า อันนี้ อ่า ทันอยู่ โอเค builder ตัวนี้ก็รอดไปนะฮะ แล้วก็มา build อันนี้เลย ไม่ได้ production ครับ มาสร้างเหมืองไว้ นี่จะถึงยังเนี่ย รอจนเปื่อยแล้วเนี่ย Dangerous อ้าว เขาต้องการ City State ว่ะ โอเค ก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครชอบเราเลยฮะ ไอ อียิปต์นั่นเขาต้องการ City State ของเรา เยรูซาเล็มเนี่ยเหรอ ทำไมเขาต้องการล่ะ ก็แล้วแต่ผมอะอยากได้จริงๆอะอยากได้โตลันโต City State เนี่ย ถ้าเราได้ City State มานะครับ หมายความว่าถ้าเรามีการทูตที่ดีกับ City State เนี่ย เราเอ้ยอยากได้โซลอะ จริงๆแล้วอยากได้โซลที่สุดนะครับ อ่า City State เนี่ยเขาจะให้ทรัพยากรในเขตของเขาทั้งหมดมาให้กับเรานะครับ ถ้าเขามีม้าเนี่ย ถ้าเรา เยรูซาเล็มเขาขึ้นตรงกับเรา เขาก็จะให้ให้ม้าเรานะครับ แล้วก็ เป็น buff ด้วยนะครับ เช่น เยรูซาเล็มจะได้ buff ทางศาสนานะครับ เวเรต้าจะได้ buff ทาง เอ่อ เนี่ย ทางพวก production นะครับ อันนี้ก็ได้ production เหมือนกัน นะครับ โซจะได้ buff ทางวิทยาศาสตร์ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่ม เราจะทำให้เขามันขึ้นตรงกับเราได้ไง เราต้องส่ง envoy ไปนะครับ เหมือนส่งคณะทูตไปหาเขานะครับ หกตัวถึงจะได้ ประมาณนั้น โอเค ที่ที่อียิปต์บอกว่าให้ปล่อยให้เขาไปคือให้เราไม่ต้องให้เราหยุดส่ง envoy นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้อยากจะเอาตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ อยากได้ก็ได้ไป ผมอยากได้โซมากกว่า โอเค เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป อันนี้ เอ้า ปีเตอร์มาตั้งโนโกลอสตรงนี้ เอ้ย นี่มันโนโกลอสนี่หว่า โนโกลอส เมืองที่เราเล่นใน ซี เค สอง อ่ะ อ๋อ จริงๆด้วยครับ เป็นของรัสเซียนะ <laughs> โอเค มาตั้งโนโกลอสตรงนี้ทำให้เราแบบเดินเข้ากลับบ้านเราไม่ได้แล้วเนี่ย ผมจะทำยังไงกับเขาดีเนี่ย อืม อีกอย่างหนึ่ง เมืองตรงนี้ผมก็อยากได้นะ เข้ามาตั้งก่อนซะและ สงสัยต้องตีกันจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ประชิดเลย ประชิดชายแดนกันเลย เดี๋ยวเตรียมรบกันอยู่แล้ว ไอ้ บาบาเลียนเนี่ย ง่ายสบายใจ อ่ะ เราจะรุยตรงนี้แล้วนะครับ ปงปงโปงปัง โอเค แล้วเดี๋ยว เราจะสร้างเมือง ใหม่ ที่ตรงตรงนี้เลยแล้วกันนะ มาสร้างตรงนี้ดีกว่า เออ ตรงนี้แล้วก็ตั้งเมือง โอเค ตามนั้น อันนี้เราถอยมาที่นี่ แล้วเดี๋ยวสร้างเมืองเทิร์นหน้านะครับ อันนี้เราก็ บุกเขาก่อน เพื่อเคลียร์ดินแดน ให้มันปลอดภัยนะครับ โอเค ได้บูท อันนี้จะกลับบ้านยังไงเนี่ย <laughs> กลับทางนี้ได้ไหม ไม่ได้กลับไม่ได้เลย ต้องให้ปีเตอร์เปิด เปิดชายแดนเท่านั้นนะ ขอเปิดชายแดนได้ไหม ปีเตอร์เปิดชายแดนให้หน่อย เปิดด้วยกันเลย ไม่โอเคหรอวะ เปิดทั้งคู่ เอ้าเขามีเหล็กแล้วเหรอ เขาได้เหล็กจากไหนมาเนี่ย ผมไม่เห็นเลย เห็นแต่สองอันนี้ ซึ่ง อ๋อ อาจจะเป็นเมือง เมืองขึ้นของเขาก็ได้นะครับ อาจจะเป็น City State ของเขา สงสัยต้องตีโนโกลอสแหละ อ่ะ อืม อ้าว สร้างเมืองเลย จุดุก ที่น้องมีใครเม้นว่ามันเปลี่ยนชื่อเมืองได้มันเปลี่ยนยังไงวะ ผมเปลี่ยนไม่เป็นอะ คือถ้าภาคห้ามันเปลี่ยนได้มันกดแล้วเปลี่ยนได้เลย ภาคนี้ผมไม่รู้อะภาคหก ภาคหกมันเปลี่ยนยังไงวะ ไม่รู้อะใครรู้เม้นหน่อยนะครับ ผมรู้ ผมรู้ภาคห้าเปลี่ยนได้แล้วรู้เปลี่ยนยังไง ส่วนภาคหกผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนได้ไหม และถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนยังไงบอกผมหน่อยนะ ผมอยากเปลี่ยนเพราะว่าชื่อบางทีมันก็ชื่อแบบภาษาประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยผมก็อยากจะเปลี่ยนนะ อ้าว เจอแล้วอะ เปลี่ยนอย่างนี้นี่เอง <laughs> โอเค ไม่ต้องบอกมาแล้ว ผมรู้แล้ว อ่า เปลี่ยนเป็น ยังไม่เปลี่ยนดีกว่า ยังไม่มีชื่อนะ ไว้ให้มันชื่อเดิมไปก่อน อันไหนเพิ่ม housing อันนี้ ผมปิดเพลงนี้ดีกว่า เพราะว่ายังไงผมก็เข้าไปใช้เพลงเดิมของเราอยู่ดี นะฮะ Music Volume ปิดไปเลย เพิ่งจะมานึกได้ตอนนี้นะ นี่เขาสร้างอะไร ปีเตอร์ว่าอะไร <laughs> มันบอกว่าเราสร้างเมืองใหม่เนี่ยใกล้มันเกินไปนะครับ ไปหาที่อื่นสร้างไปนะ ก็คิดเหมือนกันแหละ กูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เอาใจลุกก็คือเราเอาเป็นว่าเรา ตอบว่าเราขอโทษแล้วกันนะ เอาขอโทษด้วยนะครับ เราจะไม่ตั้งใกล้ๆเมืองคุณอีกนะครับ แต่ว่าเราจะยึดเมืองของคุณเลยนะครับ โนโกลอสเนี่ยนะฮะ ก็ตามนั้น เขาเริ่มแบบมีอะไรที่ไม่ชอบเราหลายอย่างแล้ว Amenity เราไม่มี เราสร้าง Entertainment Complex ก่อนแล้วกันนะ ที่ไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอเค เก้า turn ผมรู้สึกว่า Production ผมสร้างช้านะ เดี๋ยวเป็นว่าได้ catapult แล้วเราจะมาทำให้เกิด Production ที่เร็วขึ้นนะครับ เอาตรงไหนดี อันไหนที่มันจะเพิ่ม Production ดี อันนี้ เดี๋ยวเอา catapult ก่อน Engineering แล้วก็จะมาเป็นตลาดแล้วก็ Production โอเค ได้ตามนี้
เอ้ยเมื่อยอีกแล้ว
โอเค ได้ catapult แล้วครับ catapult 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 โอเค คราวนี้เราก็เตรียมตัวที่จะบุกโนโกลอสได้นะครับ แต่ว่า catapult เราต้องมีมากกว่านี้ก่อนนะครับ อันนี้มันน้อยไปนะ สักสองสามอันนะครับ
Okay.
เสร็จแล้วเราก็มาที่นี่ครับ เพื่อจะเพิ่ม production ของเรานะครับ ต้องไปตามสูตรนะครับ ต้องมี archery เอ้ย นี่เล่นมาขนาดนี้ยังไม่มีมือธนูอีกเหรอวะเนี่ย <laughs> อ่า send envoy นะครับ ผมจะส่งไปที่โซลนะครับ เกาหลี ปั๊บ โอเค อืม อ๋อ builder เราจะมาเก็บเหล็กตรงนี้นะครับ โนโกรอสเนี่ย รอคาตาเพาก่อน ได้คาตาเพามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมลุย รัสเซียนะครับ next turn
May the forces of evil become
ได้ archery มาแล้วนะครับ archer เดี๋ยว นี่คาตาเพา สร้างมาแล้ว เราจะเอามาเลย อืม สำรวจไปเรื่อยนะครับ แผ่นดินมันกว้างใหญ่เหลือเกินว่ะ โอเค นี่แหละ เลือกแบบใหญ่สุดก็งี้แหละ โอเคครับ เรามาเก็บเหล็กตอนตรงนี้กันนะครับ Production ปุ๋ง ได้เหล็กแล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเอาตรงนู้นด้วย ที่เราทำไง เราต้องขยาย ขยายไปนะฮะ เสียเงินแปดสิบ โอเค เหลือหกร้อยเลย ไม่เป็นไร เพราะเหล็กเนี่ย มันจำเป็นนะครับ สำหรับการทำสงครามในยุคนี้ จ้า สำหรับคาตาเพาน่าจะพอแล้วครับ ทีนี้เป็นพวกแบบ ถ้าผมไปสร้าง รอ รอสร้าง รอได้เหล็กตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะสร้าง Swordsman กันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า Swordsman มันต้องใช้เหล็กสอง เนี่ย ตอนนี้มีแค่หนึ่ง ส่วนคาตาเพาเนี่ยมันดูแลตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นที่แคบด้วย ก็ไม่ต้องมี ต้องมีเยอะกว่านี้นะครับ มันพลังป้องกันมันอ่อนมากนะครับ <coughs> เดี๋ยวตรงนี้จะมี unit Swordsman สักสอง สองอัน สองตัว รอสร้างได้ก่อน ตรงนี้มีเหล็กอีกแล้ว แต่ไกลเกินไป next turn turn endo เหมือนเดิมครับ มีอะไรที่กูไม่มีบ้าง กูมีหมดแล้ว ไม่ต้องมาคุยกับกู ปีเตอร์
Of life is wasted.
คือว่าเดี๋ยวจะโจมตีนายอยู่แล้วไง ปีเตอร์ นายเข้าใจไหม <laughs> ตามนั้น ผม ผมคิดว่าผมสู้ได้นะฮะ <coughs> โอเค อันนี้เตรียมทำสงครามครับ รอ อันไหน อันนี้ อันนี้ อันนี้ลงมา คุ้มกันเมือง อันนี้เดี๋ยวขึ้นไป เก็บเหล็กนะ คาราเพา รอตรงนั้นก่อนอันหนึ่ง ทางนี้ โอเค อย่างนี้แล้วกัน คาราเพาก็ต้องรอ รอตรงนี้ไว้ก่อนอะ รอให้ได้หน่วย Swordsman สักสองคนก่อน เพื่อความชัวร์ในการ ฮะ This Barbarian have been so thank you ไม่ต้องมาแตงกู เพราะว่ากู <laughs> กูก็จะฆ่า Barbarian อยู่แล้ว
Lived through some terrible things.
นะครับเขานึกว่าเราช่วยเขานะครับ ก็ได้ บวกร้อย campus เฮ้ย บวกร้อยเปอร์เซ็นต์ campus bonus เลยว่ะ นี่แล้วกัน เอาเอาเอา โอเคนะครับ วิทยาศาสตร์เพิ่ม สามสิบ น่าจะเยอะสุดแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ ตอนนี้ขอดูคะแนนหน่อย วิทยาศาสตร์ โอ้ย เราเป็นรองอยู่คนหนึ่งอะ ซึ่งใครไม่รู้เป็นคนที่เรายังไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จักนะครับ เขาเจอเป็นรองเยอะ การทหาร การทหารนำ ศาสนาเป็นรอง โอ้โห รองบ๊วยเลยกู ศาสนา <laughs> ไม่เคร่งศาสนาสัสๆนะครับ โอเค เข้ามา turn หน้า จะสร้าง Swordsman ได้ละ พุก เรียบร้อย อ่า นี่ครับ ได้ iron มาสองแล้วนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง Swordsman กัน
Okay.
อะไรเนี่ย อังกฤษนะครับ มาขอซื้อ iron นะครับ ไม่ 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 เราต้องใช้ อ๋อ มีแต่คนขอซื้อ ไม่ได้ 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 เราต้องใช้ โอเคนะฮะ เราก็ได้ Swordsman มาแล้วนะครับ ผมจะเอาไปประจำการตรงนั้นก่อน นะ ตรงที่พร้อมจะลุยอ่ะ แหม Swordsman วิ่งใหญ่เลย <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็ซื้อกันอยู่นั่นแหละ ไม่เอาไม่ขายใช้อยู่ ไม่ได้เรื่องเลย เหมือนเดิมครับ ปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธ ไม่ต้องมาทำหน้ามุยใส่นะครับ ผมไม่ขายนะเหล็กเนี่ย เป็นทรัพยากรสำคัญ ถ้ามีมากกว่า มีมากกว่าสองอ่ะจะขายนะ แต่ตอนนี้มันไม่มี Swordsman Swordsman มานี่ ประจำสถานีรบ
Okay.
เดี๋ยวเตรียมประกาศสงครามได้แล้ว โอเคนะครับ เอาอันนี้ไว้ที่สอง สลับกันให้คาตาเพามาอยู่ข้างหลัง อันนี้มาที่นี่ โอเค แล้วเดี๋ยว turn หน้าผมประกาศสงครามเลยนะครับ ก็คือมี Swordsman สองตัวนะครับ แล้วก็มีเงินสะสมอยู่ นิดหน่อย น่าจะพร้อมแล้วแหละสำหรับโนโกรอสนะ เกาะมันใหญ่มากนะ ดู map ดิ เนี่ย อะไรอะ Medieval Age โอเค โอเค ได้เวิร์กช็อปมาแล้วนะครับ Industrial Zone เรามาถึง Medieval Age นะครับ โอ้ย เราเป็นคนที่เทคโนโลยีนำสุดเลยนะตอนนี้ ใช่ป่ะ เท่าที่รู้จักนะครับ เท่าที่รู้จัก มีคนหนึ่งที่ไม่รู้จักที่ เอ้า เรานำ เราแซงเขาไปแล้วว่ะ เออ ดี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 ครับ ผมสายวิทย์อยู่แล้ว <laughs> นะ แล้วตัวต่อไปที่เราจะสร้างก็คือ University โอเค สายวิทย์ล้วนๆเลยนะฮะ คาตาเพา พร้อมไหม พร้อม พร้อมไหม พร้อม โอเค งั้นเรา เราประกาศสงครามกับรัสเซียเลยครับ ต้องการโนโกรอสนะครับ ทำยังไง ถ้ากด Surprise War ก็จะถูก Penalty เยอะนะครับ คนจะไม่ชอบ เรากดเป็น ไม่ได้เหรอ เรามีสัญญาอะไรกับรัสเซียหรือเปล่าวะ อ๋อ เรามี declare friendship กันอยู่ใช่ปะ declare friendship กันอยู่ รัสเซียไม่ชอบใคร รัสเซียไม่ชอบเปโด อืม จะยกเลิก friendship ได้ยังไงอะครับ นี่เหรอ อืม ประนามเหรอ I must ก็คือเราควรจะ denounce เขาก่อนมั้งครับ เพราะก็คือการแบบปรับปรำติเตียนเนี่ยนะ ก็คือแบบเหมือนการประนามอะอ่ะ ลองดูครับ denounce ก่อน เออ <laughs> ดูมัน โอ้ยเครียดเลยปีเตอร์ นะฮะ โอเค แล้วไงต่อ แล้วเราก็จะสามารถประกาศสงครามได้เลยไหม You must wait ห้า turn after อ๋อ หลังจากที่ประนามแล้วต้อง ห้า turn ถึงจะสามารถประกาศสงครามแบบ เอ่อ declare formal war ได้นะครับ formal war ก็คือไม่ใช่ surprise war surprise war จะถูกชาวโลกเกลียดนะครับ แต่ถ้าเป็น formal war ก็จะถูกชาวโลกเกลียดน้อยหน่อยนะฮะ โอเค ตามนั้นนะครับ ผมไม่อยากมีศัตรูเยอะ ผมจะรออีก ห้า turn แล้วกันนะ ระหว่างนี้ก็เตรียมพร้อมรบไป อ่า ตอนนี้นะครับ ปัญหาก็คือผมเนี่ย
Superior to
โอเค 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 ตอนนี้ผมเนี่ยเกณฑ์ทหารมากนะครับ มีทหารมากซะจนเงินตอนนี้มันติดลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้ว แต่ไม่ได้เยอะนะครับ แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ ก็คือว่าเราต้อง maintenance ทหารเยอะนะครับ ยิ่งมีทหารเยอะเกินความจำเป็นเท่าไหร่ เศรษฐกิจก็จะไม่ดีนะครับ เอาแบบพอดีพอดีก็พอนะครับ ตอนนี้มันก็เกินแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้สร้างทหารไว้เพียบเลยนะครับ ซึ่งโอเคนะ เดี๋ยวพอจบสงครามแล้วเดี๋ยวเราก็ปลดประจำการกันไปนะฮะ จะได้ไม่กินเงินมากเกินไป
Okay.
นี่เมืองของใคร อ๋อ อืม ซีเทียนั่นเอง โอเค ผ่านไป ไหน Declare War กับปีเตอร์ได้ยัง อีกสาม turn Declare War แบบไม่ไม่ไม่โดนประนามมากนะ <laughs> Declare War แบบมีเหตุผลนะครับ จริงๆแล้วเหตุผลก็คือจะเอาตรงนี้แค่นั้นแหละ
If I were again beginning my
<laughs> ก็ดีนะครับ จะได้ให้ trader เราเดินกลับมาก่อน ไอ้นี่เอาออกได้แล้วครับ เกะกะนะฮะ iron iron เนี่ย โอเค นี่อะไร กลับบ้านไม่มีทางไปละ เจ้าโนโกรอตโนโกรอตโนโกรอตนายต้องโดนแน่ๆ <laughs> ดูทหารเขาไม่น่าจะสู้เราได้นะครับ แน่สิเราสร้างทหารสักเยอะขนาดนี้นะ <laughs> สร้างทหารจนเงินติดลบเลยอะโอเค น่าจะ turn หน้าแล้วมั้งที่เราจะโจมตีรัสเซียได้ เฮ้ย หลังเข้า บ้าจริง